สวัสดีครับ ที่เราเห็นนั้นนะครับ ก็คือรถ ปั่นพรวนดินนะครับ ปรับดินนะครับ สำหรับในการที่เราจะ มาหยอดข้าวนะครับ เราจะมีรถอยู่สองคัน คันหนึ่ง ก็คือจะปรับ พรวนดินให้ละเอียดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรถ อีกคันหนึ่งสำหรับการหยอดข้าวนะครับ อันนี้คือรถ รถปรับพรวนดินนะครับ ปรับตีดินนะครับ ตีดิน ให้ละเอียดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ใช้อีกรถคันหนึ่งในการหยอดข้าวนะครับ จะมีรถอยู่สองคัน ครับ อีกคันหนึ่งครับ อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็คือเป็นรถสำหรับการหยอดข้าวนะครับ การทำนาด้วยวิธีการหยอดข้าวนะครับ ใช้เทคโนโลยีรถไถ แทนแรงงานคน เออ แทนแรงงาน ควายนะครับ จากแต่ก่อนเราใช้ควายในการไถนานะครับ ไถนาคาดนาเนาะ ทุกวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยี โดยควายเหล็กหรือรถไถ ครับผม ในการทำนา ทำนาหนึ่งวันเสร็จ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะหันมาใช้วิธีการ ทำนาด้วยนาหยอดแทนนาดำนะครับ